สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธ บางขวาง จะขอนำเรื่องการปกป้องตนเองจากอาชญากรของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ต่อสู้กับคนร้ายจำนวนหลายคน ซึ่งบุกเข้ามาในบ้านเพื่อขโมยทรัพย์สิน และน่าจะเตรียมกระทำย่ำยีตนและน้องสาว จึงตัดสินใจตอบโต้คนร้าย ทั้งที่อยู่ในอาการตกใจกลัว ผลจะเป็นอย่างไร หญิงสาวและน้องจะรอดพ้นจากวายร้ายกลุ่มนี้หรือไม่ และโจรกลุ่มนี้ได้รับผลกรรมขนาดไหน เชิญรับฟังกันได้เลยครับ นางสาวประสิทธิ์จงทัน อายุ 20 ปี และน้องสาวอายุ 14 ปี เป็นคนอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพี่สาวอยู่คนหนึ่ง ซึ่งแต่งงานอยู่กินกับนายเสงี่ยมแสงวงประเสริฐ แล้วมาทำงานอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี จนกระทั่งเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2520 พี่สาวและพี่เขยของนางสาวประสิทธิ์ ได้ชวนให้นางสาวประสิทธิ์และน้องสาวอีกหนึ่งคนมาอยู่ด้วย โดยพี่เขยปลูกบ้านทำเป็นร้านค้าของชำ ให้น้องเมียทั้งสองคนช่วยกันดูแลการค้าขาย ซึ่งกิจการร้านชำขนาดเล็ก มีลูกค้ามาอุดหนุนมากพอสมควร พี่สาวของนางสาวประสิทธิ์และนายเสงี่ยมพี่เขยทำงานอยู่ที่โรงงานสหสารการทอแก่งคอย บางวันก็ต้องทำงานกะดึก ทำให้ต้องทิ้งน้องสาวทั้งสองคนนอนเฝ้าร้าน แต่เพื่อความไม่ประมาท นายเสงี่ยมได้ทิ้งของสิ่งหนึ่งให้น้องเมียไว้ เพื่อใช้ป้องกันตัว หากมีภัยมาเยือนในยามค่ำคืน ซึ่งนางสาวประสิทธิ์ได้รับมาเก็บไว้ โดยยังไม่เคยใช้ของสิ่งนั้นมาก่อนเลย วันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2520 เวลาประมาณ 1 นาฬิกา ขณะที่นางสาวประสิทธิ์กำลังหลับสนิทอยู่ในร้านของชำกับน้องสาว ส่วนพี่สาวและพี่เขยออกไปทำงานกะดึก ก็ได้มีเสียงกุกกักดังขึ้นภายในร้าน ทำให้นางสาวประสิทธิ์ต้องตกใจตื่น ท่ามกลางความมืด แล้วพยายามใช้ประสาทหูรับฟังว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไรกันแน่ ปรากฏว่าเป็นเสียงการรื้อค้นหาทรัพย์สินทำให้หญิงสาวมั่นใจว่ามีคนร้ายกำลังขโมยทรัพย์สินภายในร้าน จึงเอื้อมมือไปหยิบของที่พี่เขยทิ้งไว้ให้ ซึ่งนางสาวประสิทธิ์เก็บไว้ใต้หมอน เมื่อสิ่งของนั้นมาอยู่ในมือแล้ว ก็ได้ส่งเสียงตะโกนถามออกไปดังๆว่า ใคร ทันทีที่สิ้นเสียงร้องถามของนางสาวประสิทธิ์ คนร้ายคนหนึ่งได้ปรี่ตรงมาที่มุ้ง เพื่อเปิดมุ้งเข้าไปหาสองสาวพี่น้อง โดยไม่รู้มาก่อนว่า หญิงสาวถือปืนลูกโม่ขนาด.38 บรรจุกระสุน5 นัดที่พี่เขยให้ไว้ จ้องรออยู่ก่อนแล้ว เมื่อคนร้ายบุกเข้ามาถึงมุ้ง หญิงสาวจึงเหนี่ยวไกปืนสวนเข้าใส่ในทันที เสียงปืนดังสนั่นกึกก้องขึ้นในยามวิกาลจำนวน2 นัด คนร้ายรายนั้นสะดุ้งโหยงสุดตัวแล้วล้มคว่ำลง แต่พักเดียวก็ลุกขึ้นวิ่งหนีออกจากบ้าน ปีนรั้วสังกะสีสูง2 เมตรกระโดดหนีออกไปนอกรั้ว แต่ลงผิดจังหวะไปหน่อย ทำให้หัวทิ่มลงไปติดอยู่กับง่ามของเสารั้ว แล้วดิ้นรนอยู่อย่างนั้นจนขาดใจตายคาที่ ภายในบ้านยังมีคนร้ายเหลืออยู่อีก2 คน เมื่อเห็นเพื่อนถูกยิงจนคว่ำแล้วลุกขึ้นวิ่งเตลิดออกไปปีนรั้วหนีเช่นนั้น ต่างก็โยนทรัพย์สินที่จะขโมยไปทิ้งหมด คนร้ายคนหนึ่งวิ่งหนีผ่านมาทางหน้ามุ้ง จึงถูกสาวน้อยใจสิง ยิงใส่3 นัดติดต่อกันเสียงดังกึกก้องกลางดึก กระสุนพุ่งเข้าร่างคนร้ายจนเซถลาเหมือนนกปีกหัก แล้วพยายามกระเสือกกระสนหนีไปตายทางหลังบ้าน คนร้ายรายสุดท้ายเห็นเพื่อนถูกยิงทั้งสองคน จึงตัดสินใจพุ่งร่างหนีเข้าไปแอบใต้เตียงของหญิงสาว แล้วพยายามเก็บตัวเงียบ แม้กระทั่งลมหายใจก็กลัวมือปืนสาวจะได้ยิน หลังจากเสียงต่างๆภายในบ้านเงียบสนิทไปได้สักพัก นางสาวประสิทธิ์กับน้องสาวตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นอนออกมาจากมุ้ง แล้วใช้ไฟฉายส่องหาคนร้ายที่เหลือ จนพบคนร้ายคนที่สามนอนตัวสั่นเป็นลูกนก แอบอยู่ที่ใต้เตียงนอนของตน ซึ่งในขณะนั้นปืนไม่มีกระสุนเหลืออยู่ในโม่แล้ว แต่หญิงสาวก็ยังใช้ปืนเปล่า ขู่คนร้ายให้ออกมามอบตัวเสียดีๆโดยใช้ปืนส่องไปที่คนร้ายตลอดเวลา และทำท่าจะยิงทิ้ง ทำให้คนร้ายกลัวตายถึงกับร้องไห้โฮ แล้วยกมือไหว้วิงวอนร้องขอชีวิตจากหญิงสาว ขณะที่ใช้ปืนขู่คนร้ายไว้อย่างนั้น นางสาวประสิทธิ์ได้บอกน้องสาวให้ออกไปเรียกเพื่อนบ้าน ให้เข้ามาช่วยกันจับคนร้าย นางมามะลิแย้ม ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้กัน และเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงปืนรีบพากันเข้ามาในบ้านหลังเกิดเหตุ แล้วช่วยกันพูดบังคับให้คนร้ายออกมาจากใต้เตียง แต่คนร้ายกลัวนางสาวประสิทธิ์จะยิงทิ้ง จึงไม่ยอมออก นางมาจึงรับรองความปลอดภัยของชีวิตให้ จนในที่สุดคนร้ายก็ยอมคลานออกมามอบตัวแต่โดยดี ทราบชื่อในเวลาต่อมาว่า นายศักดิ์สิทธิ์ล้อมงูเหลือม อายุเพียง15 ปีเท่านั้น เมื่อชาวบ้านควบคุมตัวคนร้ายไว้แล้ว ก็ได้ไปตามนายเสงี่ยมพี่เขยของนางสาวประสิทธิ์ที่โรงงาน มานำตัวนายศักดิ์สิทธิ์ไปมอบให้ตำรวจที่สภอ.แก่งคอยสระบุรี ร้อยตำรวจเอกคำนวณสงวนหมู่ทำหน้าที่ร้อยเวร จึงรายงานให้พันตำรวจตรีอาภรณ์ชัยกุล สารวัตรใหญ่สภอ.แก่งคอย ร้อยตำรวจเอกวัชรพลใจศิลป์สารวัตรปราบปราม และนายแพทย์ธนูเก่งพาณิชย์แพทย์ประจำโรงพยาบาลแก่งคอย ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบที่มุ้งของหญิงสาวสองพี่น้อง พบว่ามีรูกระสุนจำนวน5รู และมีรอยเลือดสาดกระจายเต็มหน้าเตียง เมื่อตามรอยเลือดไป ก็พบว่าคนร้ายคนแรกที่ถูกยิง นอนตายหัวปักอยู่กับง่ามเสารั้ว ทราบชื่อว่านายหมูไม่ทราบนามสกุล มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ขวา1นัด ตรวจค้นภายในตัวพบมีดปลายแหลม1เล่ม สนับมือ1อัน ส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่ง ที่กระเสือกกระสนออกไปตายหลังบ้าน ชื่อนายไพวันหรือกวาง เทพหัสดินณอยุธยา มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ชายโครงขวา กระสุนฝังใน ตรวจค้นภายในตัวพบปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์1กระบอก นับว่านางสิงห์ปืนดุและน้องสาว ยังโชคดีที่นายไพรัตน์ไม่ชักปืนลูกซองมายิงสวน ซึ่งอาจทำให้ถึงตายและบาดเจ็บได้เช่นกัน ผมขอแทรกตรงนี้สักนิดนะครับ นามสกุลของคนร้ายคงคุ้นหูของผู้ฟังหลายท่าน ซึ่งคนเหล่านั้นจะชั่วจะดีไม่ได้อยู่ที่นามสกุล แต่เป็นการทำตัวของแต่ละบุคคล ต่อให้นามสกุลใหญ่โตและมีชื่อเสียงมากแค่ไหน ก็อาจมีคนเลวปะปนมาอยู่ในวงตระกูลได้ ซึ่งเป็นแกะดำที่หลงมาเพราะนิสัยส่วนตัว ไม่ได้เลวกันทั้งหมด แม้แต่นามสกุลของผมผู้เล่าเรื่องเอง ก็มีคนนามสกุลเดียวกัน ทำผิดกฎหมายติดคุกติดตารางเช่นเดียวกันครับ จึงขอให้ท่านผู้ฟังเข้าใจความเป็นจริงตรงนี้ด้วย จากการสอบสวนนางสาวประสิทธิ์ นางสิงห์ผู้พิชิตโจรไป2ศพ และจับเป็นได้อีก1คนให้การว่า ขณะนอนหลับได้ยินเสียงผิดปกติ จึงสะดุ้งตกใจตื่น เมื่อพยายามฟังแล้วได้ยินเสียงคนรื้อค้นหาของอยู่ภายในร้าน จึงล้วงเอาปืนขนาด.38 ที่พี่เขยมอบให้ไว้เพื่อใช้ป้องกันตัวออกมาจากใต้หมอน โดยใช้มือซ้ายถือปืนจ้องไปทางเสียงรื้อค้น เนื่องจากเป็นคนถนัดซ้าย แล้วตัดสินใจตะโกนถามไปว่าใคร แต่คนร้ายไม่ตอบ กลับพุ่งสวนมาที่มุ้ง จึงตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนยิงใส่ไป ทั้งๆที่ไม่เคยยิงปืนมาก่อนเลย โดยไม่คิดว่าจะยิงโดนคนร้ายหรือไม่ แต่แล้วเห็นคนร้ายล้มคว่ำลงไป ก่อนจะลุกขึ้นวิ่งหนีออกไปจากบ้าน มารู้ในตอนหลังว่า คนร้ายคนแรกหนีออกไปหัวทิ่มง่ามเสาตายอยู่ที่ริมรั้วด้านนอก หลังจากคนร้ายคนแรกหนีออกไปแล้ว ก็เห็นคนร้ายอีกคนวิ่งผ่านมาทางมุ้ง ด้วยความตกใจและกลัวว่าคนร้ายจะบุกเข้ามาในมุ้ง จึงยิงใส่ไป3นัด จนกระสุนหมดลูกโม่ เห็นคนร้ายเซถลาก็รู้ว่าตนเองยิงถูกคนร้ายแต่ไม่รู้ว่ายิงถูกกี่นัด จากนั้นเห็นคนร้ายขโยกขยเยกพาตัวเองออกจากบ้านไป มารู้ในตอนหลังว่า คนร้ายไปล้มขาดใจตายที่หลังบ้าน สำหรับคนร้ายที่ถูกจับเป็น ตนและน้องสาวได้ยินเสียงของคนร้ายอีกแก้ไข ตนและน้องสาวได้ยินเสียงของคนร้ายอีกคนหนึ่ง วิ่งหนีอยู่ใกล้ๆแล้วเงียบเสียงไป จึงตัดสินใจชวนน้องสาวออกจากมุ้งลงจากเตียง แล้วใช้ไฟฉายส่องหา จนพบคนร้ายหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ใต้เตียงนอนของตน จึงใช้ปืนขู่คนร้ายไว้ ทั้งๆที่รู้ดีว่ากระสุนได้ยิงไปหมดโม่แล้ว และไม่มีกระสุนสำรองแม้แต่นัดเดียว แต่ก็ต้องเสี่ยงใช้ปืนเปล่าขู่คนร้ายให้กลัว โดยให้น้องสาวออกไปตามเพื่อนบ้านเข้ามาช่วย ซึ่งชาวบ้านที่ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดกลางดึก ต่างก็ยังลังเลไม่กล้าเข้ามาในบ้าน จนเมื่อน้องสาวออกไปตาม จึงรีบพากันเข้ามาช่วยเหลือ แล้วจับคนร้ายดังกล่าว นางสาวประสิทธิ์ให้การกับตำรวจเพิ่มเติมว่า ที่ยิงเพราะกลัวคนร้ายจะฆ่า และกลัวตนและน้องสาวจะถูกขืนใจ จึงกระหน่ำยิงจนหมดโม่ ทั้งที่เพิ่งเคยยิงปืนครั้งนี้เป็นครั้งแรก โดยบอกว่า ยิงทั้งที่ตกใจค่ะ ก่อนเกิดเหตุ วัยรุ่นทั้ง3คนนี้ ได้มาซื้อของที่ร้านในช่วงเย็น คาดว่ามาดูลาดเลา โดยจ้องมองนางสาวประสิทธิ์และน้องสาวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นหน้าของศพคนร้ายและคนที่ถูกจับได้ สองสาวก็จำได้ทันทีว่า คือสามวัยรุ่นที่มาซื้อของในตอนเย็น แล้วจ้องมองอย่างผิดปกตินั่นเอง หากหญิงสาวไม่มีอาวุธปืนที่พี่เขยให้ไว้ ก็คงไม่ได้สูญเสียแค่ทรัพย์สินเท่านั้น เชื่อว่าน่าจะสูญเสียความสาว และอาจจะสูญเสียชีวิตไปด้วยก็ได้ สำหรับประวัติของคนร้ายทั้ง3คนพบว่า เป็นแก๊งวัยรุ่นที่หากินทางมิจฉาชีพอยู่หน้าสถานีรถไฟแก่งคอย ซึ่งชาวแก่งคอยรู้จักหน้าและประวัติเร็วๆของวัยรุ่นกลุ่มนี้ดี เคยก่อเหตุฉุดสาวโรงงานไปรุมโทรมมาแล้วหลายราย จนเป็นที่ขยาดของสาวๆที่ต้องสัญจรในพื้นที่นี้ โดยที่ตำรวจยังทำอะไรวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้ เพราะไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ เนื่องจากเกรงความอับอาย ทำให้วัยรุ่นแก๊งนี้ยิ่งได้ใจ รวมตัวกันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย เมื่อข่าวแพร่สะพัดไปว่า วัยรุ่นแก๊งนี้ถูกยิงตาย2คน จับติดคุกไป1คน บรรดาสาวๆและชาวบ้านต่างก็ยกมือสาธุ สาปส่งวิญญาณชั่วให้ลงนรก และขอให้คนที่รอดตายจงติดคุกนานๆ ในด้านคดีความ ตำรวจได้ตั้งข้อหานางสาวประสิทธิ์ไว้ก่อนว่าฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วให้ประกันตัวไป ซึ่งในจุดนี้ท่านผู้ฟังอย่าไปต่อว่าตำรวจเลยครับ เพราะแม้แต่ตำรวจเองเมื่อวิสามัญฆาตกรรมคนร้าย ก็ต้องถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนเช่นกัน แล้วสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามที่ให้การไว้หรือไม่ ซึ่งเคยมีคนอ้างว่ายิงคนร้ายตายในบ้าน แต่เมื่อตำรวจสืบสวนในเชิงลึกแล้ว จึงรู้ว่าคนตายกับเจ้าของบ้านรู้จักกันมาก่อน แล้วหลอกมายิงทิ้งในบ้าน โดยจัดฉากว่าเป็นคนร้ายบุกเข้ามา จึงต้องยิงป้องกันตนเอง เมื่อพบว่าเป็นการจัดฉากฆาตกรรม ผู้ที่ยิงก็ต้องติดคุกไป ส่วนอีกคดีหนึ่ง ผมได้ฟังคำตัดสินของศาลฎีกาด้วย เป็นคดีตำรวจวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายค้ายา ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง แต่เมื่อตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก็พบข้อพิรุธหลายอย่าง ซึ่งผู้ตายไม่น่าจะยิงต่อสู้ได้ จึงทำรายงานการตรวจที่เกิดเหตุให้ผู้บังคับบัญชาทราบ และมีการสอบสวนเชิงลึก จึงพบว่าตำรวจได้ยิงคนร้ายตาย ทั้งๆที่ไม่มีการต่อสู้ แล้วจัดฉากเอาปืนใส่มือคนตายไว้ ซึ่งมีบางอย่างผิดไปจากหลักความเป็นจริง จากคดีวิสามัญฆาตกรรม จึงกลายเป็นฆ่าคนตายโดยเจตนา ตามที่ตำรวจท้องที่ได้ตั้งไว้ก่อนแล้ว ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต ศาลฎีกาพิพากษายืน ดังนั้นการตั้งข้อหานางสาวประสิทธิ์ว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อนนั้น เป็นการทำตามหน้าที่และขั้นตอนตามกฎหมายของตำรวจที่ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งคดีนี้เท่าที่ผมทราบมา ศาลได้ตัดสินว่า นางสาวประสิทธิ์ได้ทำการป้องกันตัวสมควรแก่เหตุ จึงพิพากษาให้ยกฟ้องไปครับ ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าของผมไปอีกเรื่องหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์ให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปอื่นต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจติดตามรับฟังเรื่องเล่าของผม ก็ขอให้ท่านสับตะไคร้นำไปใส่แกงไตปลาของชาวใต้ ก็จะช่วยเพิ่มความอร่อยแบบครบสูตรอีกเมนูหนึ่งครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ